ขอโทษทีแล้วกัน โดนลูกศรของฉันเข้าไปทำไมถึงไม่เป็นอะไรเลย คราวหน้าอย่าให้มีอีก ไอเด็กเชี่ยนี่ไม่รู้หรือไงว่าเรากำลังอารมณ์ไม่ดีโคตรๆน่ะ นักรบโครงกระดูกเหรอ อัญเชิญสายอันเดดมีแค่อาชญากรจิตใจดำมืดเท่านั้นแหละ ถึงจะปลูกอาชีพน่าขยะแขยงที่อัญเชิญอมนุษย์พวกนี้ออกมาได้ ไอ้หมอนี่ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก อย่าหาเรื่อง รู้แล้วนะ ถือว่าพวกนายโชคดีไปนะ เพราะถ้ากล้าลงมือจริงๆ เราคงพร้อมตอบสนอง สังหารกอบลินลาดตระเวนระดับสิบ ประสบการณ์บวกสามร้อย สังหารทหารกอบลินระดับสิบเอ็ด ประสบการณ์บวกสามร้อยห้าสิบ ได้รับหัวกอบลิน ค่าประสบการณ์เปลี่ยนน้อยมาก หลังจากระดับสิบ ค่าประสบการณ์ที่จำเป็นต้องเลื่อนระดับเพิ่มขึ้นเกือบสามเท่า ถ้าลองคำนวณดูเราต้องฆ่ากอบลิน ห้าพัน ตัว ถึงจะเลื่อนได้หนึ่งระดับ เวลามีจำกัดไม่กลับแล้วกัน ถ้าอยากสอบเข้าเชจิงอะคาเดมี่ ก็ต้องขยันให้มากกว่าคนอื่น ตามความเร็วในการเลื่อนระดับตอนนี้ พรุ่งนี้น่าจะเลื่อนได้ถึงระดับสิบสาม เมื่อลืนจะเลื่อนถึงระดับสิบห้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้ หลังจากระดับสิบห้าความเร็วในการเลื่อนระดับจะลดลงอีก วันต่อไปก็ต้องรีบกลับ หมายความว่าเราเลื่อนได้มากสุดถึงระดับสิบหก ตอนนั้นพี่ทำยังไงนะ ถึงพี่จะเป็นอาชีพนักระบำดาบในตำนาน แต่ความเร็วในการเลื่อนระดับก็ไม่น่าสูงกว่าเรา ต้องมีอะไรที่เรามองข้ามไปแน่ๆ ดันเจี้ยนเหมือง ภูเขาซี่ไห่ หรือว่าพี่กับทีมไปเก็บประสบการณ์ที่ดันเจี้ยนระดับฝันร้าย ครั้งนั้นถึงได้บาดเจ็บกลับมา ไม่ผิดแน่ พรุ่งนี้ต้องลองไปดู ครับ คนที่เข้ามาฝึกเหรอ หืม กลางดึกกลางคืนคนที่จะเข้ามาฝึกในวันนี้ มีไม่มากหรอก หรือว่าหลงทาง เธอนี่เอง มีของกินไหมคะ หิวมากเลยสินะ <coughs> ขอบคุณค่ะ นายชื่ออะไรเหรอ ไม่ชอบพูด งั้นเอางี้ เรามาใช้วิชาตรวจจับกัน วิชาตรวจจับ ตรวจจับล้มเหลว ล้มเหลวไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมล่ะ นายชื่อหลินโม่อยู่ระดับสิบ อาชีพคือนักเวทวิญญาณ ไม่เคยได้ยินอาชีพนี้มาก่อนเลยแฮะ แปลกจัง ชื่อ หลินโม่อยู่ อาชีพนักเวทวิญญาณ ระดับสิบ ตอนนั้นเหมือนฉันจะเห็นโครงกระดูกที่อยู่ข้างกายนาย นั่นคือสิ่งที่นายเรียกออกมาหรอ อัญเชิญสายอันเดดหายากมากเลยนะ ทำไมนายถึงไม่ชอบพูดล่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นใบ้ หน้าตาดูไม่ใช่เลย ทำไม พูดได้นี่นา เห็นไหม ทำไม ทำไมวิชาตรวจจับถึงล้มเหลว เพราะไอ้นี่ไง มันเป็นตาป้องกัน ถ้าใส่ไว้คนที่ระดับไม่เกินสิบอย่างไร ก็จะใช้วิชาตรวจจับไม่ได้ผล ลองใช้วิชาตรวจจับกับฉันลองอีกทีสิ ชื่อหนิงอีอี อาชีพนักฆ่าเงาระดับสิบเก้า นักฆ่าเงาระดับสิบเก้า โครงกระดูกเจอพวกเขาแล้ว เขากำลังคิดล้อมจับพวกเรา ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ ก็แค่ตำราทักษะระดับกลาง และล่ากันทั้งวัน ยังไม่ยอมแพ้อีก ฉันไปแล้วนะ ไว้มีโอกาสค่อยมาเจอกันใหม่ แย่แล้วเป้าลูกศร วุ่นวายแล้วสิ ทักษะป้องกันการซ่อนตัวของนักธนู สกิลนี้จะสร้างสัญลักษณ์ที่ตัวเป้าหมาย ทำให้เห็นได้ง่าย ไม่สามารถอยู่ในสภาวะหลบซ่อนได้เลย ใช้สำหรับนักฆ่าและสัตว์ประหลาดที่มีสกิลพรางตัวโดยเฉพาะ เตรียมตัวกันมาดีเลยสินะ ครั้งนี้แกหนีไม่รอดแน่ รู้อยู่แล้วเชียวว่าต้องเป็นพวกเดียวกัน มือลอบสังหารสกปรกกับนักอัญเชิญสาย undead ที่น่าขยะแขยงเหมาะสมกันดีนี่ เขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ฉันยอมคืนตำราให้ก็ได้ แล้วก็แยกย้ายกันไปซะ ถ้าเป็นวันก่อนก็คงไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้พวกเราคิดว่าจะฆ่าเธอซะ น่าจะปลอดภัยกว่า คนตายนะมันไม่พูด ทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่า พวกเรามีตำราทักษะระดับกลางอยู่ เดี๋ยวฉันจะถ่วงพวกมันไว้ นายรีบหนีไป แล้วเธอ เขาเป็นแค่ระดับสิบจะให้มาเดือดร้อนเพราะเราไม่ได้ ฉันเป็นนักฆ่าเงานะ คืนนี้ฉันต่างหากที่จะเป็นตัวเอก มีวิธีหลุดไปได้อยู่แล้วน่า ถ้าสู้ได้จริง ตอนกลางวันเธอคงไม่หนี หัวซุกหัวซุนขนาดนั้น มันชัดเลย ไม่ใช่หรือว่าฝ่ายไหนแข็งแกร่งกว่า ที่สำคัญยายนี่มีสัญลักษณ์จั่วหัวเอาไว้แล้วด้วย ทักษะพรางตัวจะไม่เป็นผล อย่ามัวแต่เสียเวลาเลย ลงมือ วันนี้คนที่ตายไม่ใช่แค่แก แต่ไอ้เวรนี่ก็ต้องตายไปด้วย เจิดจ้า วิชาเจิดจ้า ไม่ใช่เอาไว้แค่ส่องแสง แต่ยังขับไล่ความมืดมิด เพิ่มอัตราเล็งโดนเป้าหมายให้เราด้วย ที่สำคัญคือวิชาเจิดจ้า จะยับยั้งทักษะประเภทการซ่อนตัวของนักฆ่าได้เหมือนกัน นางหัวขโมย ครั้งนี้แกตายแน่ เอาก็เอาวะ จงตื่น ชิ เสียแรงเปล่านะ วัตถุอัญเชิญสายอันเด็ดน่าขยะแขยงจริงๆ วิชาลูกไฟยักษ์ของฉันเป็น skill นักเวทระดับ ยี่สิบ ระเบิดเป็นผงไปซะ หลบเร็ว ไหมพลังจิตตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ลองชิมการโจมตีต่อเนื่องสามท่าของฉันหน่อย จบแล้ว อึก เป็น เป็นไปได้ยังไง วิชาตัวจะบอกว่าไอเด็กเวนี่เป็นแค่นักเวทวิญญาณระดับสิบเองนี่ อย่า อย่าเข้ามา ฉันคือนักเวทวิญญาณระดับยี่สิบเอ็ดนะ มันเป็นแค่ระดับสิบ ทำไมถึงฆ่ามันไม่ได้ มันคือตัวอะไรกันแน่ skill ของเราไม่ส่งผลกับไอตัววัตถุอัญเชิญของมันเลย วัตถุอัญเชิญอะไรกัน มีคุณสมบัติสูงขนาดนี้ มันคือนักรบโครงกระดูกที่เราเห็นก่อนหน้านี้หรอ ทั้งที่เดินกระยองกระแยง แต่กลับทรงพลังขนาดนี้ เป็นวัตถุอัญเชิญระดับสิบจริงๆหรอ แม้แต่ทักษะนักธนูกับนักเวทระดับยี่สิบยังทำอะไรกับพวกมันไม่ได้ แถมเยอะอย่างกับฝูงควาย นาย ข้า ลินโม่อยู่ อาชีพนักวิญญาณคนเดียว ระดับสิบ พลังหนึ่งร้อย ความว่องไวหนึ่งร้อย จิตวิญญาณสามร้อย ร่างกายหนึ่งร้อย อุปกรณ์เสริมไม่มี พื้นที่อัญเชิญ สี่สิบสี่ทับหนึ่งร้อย นักรบโครงกระดูกจำนวน สี่สิบสี่ พรสวรรค์อัปเดตทุกด้านระดับสอง หนึ่งเดียว ทักษะอัตโนมัติ ถ่ายโอนความเสียหาย ทักษะใช้งาน เพลิงเผาวิญญาณระดับสิบ อัญเชิญนักรบโครงกระดูกระดับสิบ อัปเกรดทุกด้านระดับสอง ผลของทักษะทุกประเภทเพิ่มขึ้นสิบเท่า อัญเชิญนักรบโครงกระดูกระดับสิบ อัญเชิญนักรบโครงกระดูกทองแดงหนึ่งตัว